สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์โตสนะครับหลังจากที่ทุกท่านได้ดูคลิปของทางทีมงานไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการแนะนำที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้น้องๆที่ ทำไปก่อนหน้านี้นะครับจะได้มาทบทวนกันดูนะครับว่าการใช้งาน Smart Key เนี่ยควรจะอธิบายลูกค้าอย่างไรนะครับรวมไปถึงลูกค้าที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่า Smart Key เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับคันนี้เป็น Yaris Cross นะครับเป็นไฮบริดนะครับ ในส่วนของตัว Smart Key เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ปุ่มดังต่อไปนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวปุ่มโลโก้นี่คือล็อกนะครับ ในปุ่มที่ 2 คือปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่มที่3เนี่ยนะครับก็คือเป็นการเปิดฝาท้ายกดแช่นะครับแบบนี้นะครับ ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับก็กดได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว Smart Key เนี่ยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกันก็คือประตูคู่หน้าแล้วก็ประตูฝาท้ายนะครับวิธีการใช้งานนะครับการเข้าออกเนี่ยทำได้ 3 วิธีดังต่อไปนี้ครับ1ครับพกรีโมท Smart Key ติดตัวไว้ครับอยู่ห่างจากตัวรับสัญญาณเนี่ยไม่เกิน 1 ช่วงแขนหรือว่า 90 เซนนะครับมากสุด 90 เซนอาจจะเป็นเราถือก็ได้ เป็นเพื่อนเราถือก็ได้แล้วเราก็มาเปิดให้นะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์รับสัญญาณ Smart Key เนี่ยแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันอย่างคันนี้ยาตระกูล Yaris เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ขีดตำแหน่งด้านข้างแบบนี้บางรุ่นจะอยู่ด้านบนบางรุ่นจะเป็นปุ่มสีดำนะครับเป็นรุ่นเก่าๆเป็นปุ่มสีดำนะครับก็แล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าก็ควรที่จะสังเกตนะครับ ทีนี้การใช้งานเนี่ยทำยังไงในกรณีที่เรามีรีโมทติดตัวอยู่แล้วนะครับเรากดปุ่มรับสัญญาณตรงนี้นะครับถ้ากระจกพับสัญญาณดัง1ครั้งไฟกระพริบ1ครั้งอันนี้คือล็อกนะครับถ้ากดอีก1ครั้งนะครับสัญญาณดัง2ครั้งไฟกระพริบ2ทีนี่คือปลดล็อก เวลาที่เราปลดล็อกแล้วถ้าเราไม่ไปเปิดประตูบานใดเลยภายใน30วิ รถจะล็อกให้อัตโนมัติสัญญาณการขโมยเริ่มทำงานนะครับทีนี้ เวลาที่เราเปิดใช้งานปกติเนี่ยเราก็สามารถที่จะพอหลังจากที่มันปลดล็อกแล้วเนี่ยเราก็เปิดประตูใช้งานตามปกติได้ เดี๋ยวผมจะรอให้มันล็อกนะครับแล้วเราจะรู้ว่าถ้ามันล็อกแล้วเนี่ย เกิดเราไปใช้กุญแจเนี่ยนะครับไปใช้กุญแจไขเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ ตอนนี้ประตูล็อกแล้วนะครับผมใช้ประตูไขปุ๊บเนี่ยสัญญาณการขโมยเนี่ยมันจะร้อง นะครับมันจะร้อง ก็ให้เรากดปุ่มปลดล็อกครับ ปุ่มปลดล็อกนะครับมันก็จะดับไปนะครับในกรณีที่ เราใช้กุญแจนะครับแล้วก็มันร้องเนี่ยกรณีคือมีเหตุผลเดียวเลยคือ 1 ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ในถ่านกุญแจเนี่ยมันเริ่มหมดนะครับพอมันหมดเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ2ปีหลังจากที่เรารับรถไปนะครับทีนี้ ให้เซลแมนที่ดูคลิปนี้นะครับแนะนำวิธีการที่ 2 เลย วิธีการที่ 2 คือเราสามารถกด ล็อกปลดล็อกได้จากระยะไกลนะครับในกรณีถ้าเราเกิดอยู่ไกลจากตัวรถเราต้องการกดให้เพื่อนหรือญาติช่วยหยิบของในรถให้เราก็กดจากรีโมทควบคุมระยะไกลได้นะครับ เสร็จแล้ววิธีที่ 3 ก็คือเป็นวิธีเมื่อสักครู่นี้คือในกรณีถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับ เราใช้ไส้กุญแจไขและรถมันจะร้องนะครับทีนี้พอเวลารถร้องครับก็ไม่ต้องตกใจครับสมมติเหตุการณ์นะครับ ว่ารถคันนี้มันร้องนะครับร้องไม่ต้องตกใจทำไงเวลาที่เราเข้าไปในรถแทนที่เราจะใช้นิ้ว กดปุ่มสตาร์ทเราก็ใช้ตัวรีโมทนะไปกดสตาร์ทแทนนิ้วมาดูกันครับนะครับตามมาครับ นี่ครับผมใช้ รีโมทนี้กดแทนนะครับสัญญาณ ready ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับวิ่งได้ นะครับวิ่งได้อันนี้คือตามปกตินะครับ อันนี้คือในกรณีที่ เราใช้งานไปแล้ว2ปีนะครับ แล้วแบตมันหมดนะครับเราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนถ่านเนี่ยตามศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศหรือถ้าวันนั้นศูนย์โตโยต้าหยุดอย่างเช่นวันอาทิตย์เนี่ยเราไปเปลี่ยนตามห้างอะไรก็ได้ครับที่มีร้านเปลี่ยนถ่านนาฬิกาก็คือดูว่าเปลี่ยนให้มันตรงกับเบอร์เดิมของถ่านรถที่ใช้อยู่นะครับรีโมท smart key ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีในรถหลายๆรุ่นนะครับที่เป็นโตโยต้านะครับเดี๋ยวนี้ใช้ smart key หมดแล้วรถเก๋งส่วนมากใช้ smart key หมดแล้วแทบจะไม่เห็นว่ารถเก๋งใช้กุญแจแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนอกจาก ไส้กุญแจตัวนี้เวลาที่คุณซื้อรถเนี่ยคุณจะได้ smart key เนี่ย2ลูกแล้วก็ได้ไส้กุญแจแบบนี้ที่ผม หยิบออกมาให้ดูแบบนี้ได้อีก2ดอกนะครับมันจะต้องอยู่คู่กันอย่าแยกกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณฉุกเฉินบางบ้านเนี่ยเก็บแยกกันแล้วเวลาที่ฉุกเฉินเนี่ยคุณเข้ารถไม่ได้อย่างน้อยคุณจะได้มีไส้กุญแจไขเพื่อที่จะเข้ารถได้นะครับ รีโมทเนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายสะดวกปลอดภัยและในวันข้างหน้ารถหลายๆรุ่นนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิป TikTok ไปก่อนหน้านี้ว่าคนขับรถกระบะต้องเตรียมตัวยังไงครับเตรียมตัวรับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ครับที่มันจะมีมาครับอย่างน้อยเราดูคลิปนี้ไว้ รู้ก่อนใช้ก่อนนะครับเป็นมีประโยชน์ก่อนนะครับคลิปหน้าอาจารย์โตสจะพาทุกท่านมาพบกับสิ่งดีๆอะไรก็ตามในรถโตโยต้าก็โปรดติดตามชมนะครับวันนี้ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่